ครับทีมงานชัยทัศน์บ่ครับ
ครับใช่ครับ
โอ้ครับ อัดเองนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ๋อครับ ได้แซมอยู่หินลับเนาะครับเนาะ
ล่าสุด
<laughs> หินครับหินลับล่าสุดครับนี่ นี่แหละครับ อัดเองครับ ขายป่ะครับเนี่ยหรือว่าเนี่ย
โอ้เฮ็ดจูเดงครับบ่ได้ขาย
โอ้เฮ็ดจุดเองครับเนี่ย มาจุดเองครับ ตามประเพณีครับเนี่ยอยู่บ้านทางไหนครับบ้าน
อ๋อผมอยู่บ้านนนเรื่องครับ
บ้าน
นนเรืองนนเรืองตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ตำบลบ้านข้อ
แม่นตำบลบ้านค้อขอนแก่น
อ๋อครับ บรรยากาศนี่ก็เมฆไม่เมฆเนาะครับเนาะโอ้ย
ขึ้นมาจักหน่อย
<laughs> นี่ครับแซมอยู่หินลับ ออกเท่าไหร่ครับหินลับ
375
375ครับนะครับอยู่สนามหินลับครับ นะครับลองรอลุ้นครับ มื้อนี้ใส่สีหยังครับมื้อนี้คาดว่า
เก่าครับใช่ครับ
ชัยทัศน์
ครับชัยทัศน์เหมือนเดิม
ชัยทัศน์ครับ
มาครับชัยทัศน์ครับ65และ70ครับโชคดีชัยทัศน์
ชัยทัศน์ครับ
1 2 3ไปครับ
ว้ายควันบังครับ
แก่นะครับ ลายเสียงแจ้งยังไงนะครับของนครเชียงราย
ตั้งแต่คืนนี้ ไล่เสาไฟขึ้นไปกระจุ่มแล้วเนาะ มันไหลไปถึงไหน
ของชัยทัศน์กับอานนท์เพื่อนพี่น้องครับเนาะ อันยาวๆดันนงครับชัยทัศน์
ลุ้นรอบนฐานนะครับภูตะวัน บวกผู้ใหญ่บ้านหน้ามึน250ไหล60
ฟ้าเป็นฟ้าขาวโคตรของเขานะครับ ของ นครเชียงราย ระยะตัวนี้200นะครับ ตามคนลงคงที่ผ้าหัวพอดีพี่น้องครับเนาะ ใจทัดกับพวกตัวพ่อเบาได้เป็นกระสุนนะครับใจทัด เอากับดำร้อยตัวเข้มๆนะครับของ นครเชียงราย เอาราคา68กับเบิ่งกันไปก่อนนะครับ เอาเบิ่งแล้วก็เพิ่งเขา40พอไหวแล้วพี่น้องครับเป็นใจไฟจริงๆแล้ว เอาบางครับเบิร์ดตาม250 วินาทีครับนครเชียงราย ขาวเลยบางกุเมนะครับ
บนฐานภูตะวัน บวกพุทธพ่อใหญ่บ้านหน้ามึน250ไหล60
ผู้ตะวันพยาบาลนาด้านนามึนนะครับ50 60ถูกดีครับ1 2 3ปล่อยครับ ผู้ดำเนินไปพยาบาล เอาเลยบางกลางเอาความใหญ่นะครับของชัยทัศน์ น้ำหนักสุดยอดนะครับรุ่นระดับกันไปด้วยชัยทัศน์ครับเนาะ ของชัยทัศน์นี่65 70ถูกต้องไหมครับนี่
ครับถูกต้อง
โอเคครับเอารุ่นกันไปเบิ้งละ นุ่มแต่มันนิ่ม เอาดูไปครับพยาบาลหนามึนครับ200ผ่านไปครับเนาะ ดำไล่ไฟที่ซี่ออกมาเลยพี่น้องครับเนาะอ้าวส่งเกี่ยวไปเบิ่งกันไปกันเด้อ
เอาลุ้นรอบนฐาน มิตรภาพลำน้ำพอง270ไหล75
เอาปองแกงปองน้อยไปแล้วเอา40ไปแล้วนะเบิ้งนะครับชัยทัศน์นะ
อืม
รากรถปฏิรอหาโกงครับของ คุยบ้านนาเหมือนนะครับ เอาบางพี่น้องครับมันเปิดตาม270 วินาทีครับชัยทัศน์ไปพ่อยแล้วพี่น้องนี้น้ำหนักเหลือรับประทานนะครับ
270ครับใช่ครับ
พยาบาลนาเมืองนะครับหางโค้งไหลแต่ว่าเพิ่งประคองตัวมากับพยาบาลนาเมือง
บนฐานมิตรภาพลำน้ำพอง270ไหล75
70 75มิตรภาพน้ำลำพองนะครับโชคดี1 2 3ไปครับ พยาบาลนาเมือนโกงกับของตัวเลยกับพยาบาลนาเมือนครับ
ลุ้นรอบนฐานนะครับน้องหมวย2 255แผลเดียว
180ผ่านไปครับพยาบาลนาเมือน อันนี้ก็เบิ้งกันเด้อพี่น้องครับนี่ก็ได้บ่เป็นตาได้ห้ามมันได้ก็เบิ้งไปเด้อ อันพยาบาลนาเหมือนนี่ก็ได้200ผ่านไปแล้วพี่น้องครับมัน มิตรภาพครับกับพวกของพ่อได้คือมิตรภาพ พอนี้จะน้อยปัญหากล้วยๆร้อนๆครับมิตรภาพ เอาบางน้ำนจังไรนี่พี่น้องครับน้ำนี่พยาบาลนาเหมือนนี่30ไปแล้วเนี่ยนี่ โอ้ยราคาหาสิบกันยี่เซแล้วเนาะ พยาบาลนาเหมือนนะครับมัน ดีทั่วกัน50 ปีครับดีอยู่ไหวอยู่ครับพยาบาลหน้าเมือน
บนฐานน้องหมวย2 255แผลเดียว
จ้ะมิตรภาพก็แล้วกวยมาอยู่กับบนักปนพี่น้องครับมิตรภาพก็ได้ ให้พ่อเมฆคลิปนี้ก่อนนะครับ